คำถามนะครับ จากหลักการบริหารของท่านนายกเนี่ยที่ท่านนายกบอกว่าการบริหารเนี่ยคือต้อง ต้องตอบสนองทุกด้านนะครับต้องบริหารทุกด้านทีนี้เนี่ยในพื้นที่ของท่านนายกเนี่ยผมเข้าใจว่าท่านนายกเนี่ยก็ต้อง วิเคราะห์ปัญหานะครับยุทธศาสตร์แต่ละด้านแล้วเนี่ยนะครับว่า ท่านนายกจะใช้หลักทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นการวิเคราะห์ เขาเรียกว่าจุดแข็งจุดอ่อนนะครับ SWOT analysis หรือว่าทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านนายกใช้เนี่ยนะครับก็อยากให้ท่านนายกเนี่ยได้ได้ได้พูดสักหนึ่งตัวอย่างที่ในพื้นที่ของท่านนายกเนี่ยที่ท่านนายกมองว่ามันเป็นจุดอ่อนแต่มีโอกาสที่จะพัฒนาได้นะครับสักด้านหนึ่งเพื่อจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเป็นแนวหลักคิดให้กับพวกผมนะครับขอบคุณครับ
คือในในในจุดอ่อนของเราที่นี่นะจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าปัญหาจุดอ่อนที่เรามีอยู่ในการบริหารเนี่ยน่าจะเป็นจุดอ่อนภายนอกมากกว่า นะอย่างเช่น ปัญหาการทิ้งขยะปัญหาสิ่งแวดล้อมภัยแล้งพวกนี้อาจจะมากแต่ว่าในการแก้ปัญหาเราจะแก้ในภาพรวม เราเราจะแก้ในภาพรวมในลักษณะที่จุดอ่อนตรงนั้นเนี่ยถ้าแก้ด้วยวิธีที่เร็วไม่ได้ก็แก้ไปเรื่อยๆแต่มีการพูดคุยกันเช่นหมู่บ้านหมู่หนึ่งที่มีปัญหาภัยแล้งเนี่ยเป็นจุดอ่อนของเราที่เป็นปัญหาถ้าไม่ทำ เราทำเองไม่ได้ก็ต้องอาศัยการประปามาออกแบบมาทำให้เนี่ยมันจะช้าแต่การประชาสัมพันธ์ออกไปการพูดคุยกับกลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำเนี่ยต้องมีก่อน ดังนั้นในการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือการสร้างความเข้าใจ ให้เกิดขึ้นกับ กลุ่มที่มีความเดือดร้อนเสียก่อนให้เขาเข้าใจให้เขารู้จักรอซะหน่อย ถ้าเขาไม่รู้จักรอก็มาตามอยู่เรื่อยแหละนะว่าเมื่อไหร่จะได้ทั้งๆที่งบประมาณมันตกแล้วผ่านสภาแล้วจ่ายเงินให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วแต่เขาไม่มาทำให้สักทีคุณก็ต้องรอเขาใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นที่ต้องรอ แต่ว่าบางปัญหาที่เราสามารถทำเองได้เช่นการมีส่วนร่วมของประชาชนที่แต่ก่อนก็คือเป็นจุดอ่อนของเรา เวลาเชิญประชุมก็ไม่ค่อยมานะดังนั้นการแก้ปัญหาก็อยู่ที่ผู้บริหารเป็นหลักที่มีความสำคัญที่คุณต้องรู้จักพูดคุยผู้นำเขาเขาไม่มาหาคุณคุณก็ต้องไปหาเขาเชิญเขามาเชิญครั้งแรกไม่มาก็เชิญไปเรื่อยๆเชิญจนกว่าเขาจะมา อย่างนี้เป็นต้นนะแบบวิธีชาวบ้านอ่ะง่ายๆนะฮะ นั้นเพื่อจะคบจัดคบมิตรแล้วยังยังไป ยังจะไปบอกมิตรคนนั้นเป็นโน่นเป็นนี้ไม่ต้องคิดวันนี้เราคิดผู้บริหารไม่ต้องไปนั่งคิดเลยว่า เขาจะไม่ชอบเราหรือเขาจะเป็นพวกใครนั้นมันไม่ได้สำคัญมันสำคัญว่าวันนี้จะทำอย่างไรที่ไม่ใช่พวกแล้วเอามาเป็นพวกเอามาช่วยกันทำงาน นะ เชิญที่
ก็ขอขออนุญาตถามท่านนายก เพิ่มเติมเพราะเมื่อกี้ได้รับข้อมูลว่าท่านนายกก็จึงเจอปัญหาเกี่ยวกับ ประเภทที่ชอบร้องเรียกร้องแต่ไม่ให้ความร่วมมือเลยตอนนี้ลดน้อยลงไปไหมครับพอจะมีวิธีที่จะแก้แก้ได้ไหมครับมันเพราะจะมีทุกพื้นที่ครับมันจะเรื่องเกี่ยวกับว่า มีแต่อยากได้แต่ไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยน้องๆก็จะได้เอาไป ใช้เป็นแนวร่วมปฏิบัติกับทางผู้บริหารครับ
ครับขอบคุณสำหรับคำถาม ในการแก้ปัญหาร้องเรียนเนี่ยมันเยอะนะแต่ก็มีลดน้อยไปบ้างในบางจุดที่แก้ไขได้นะอย่างเช่นถ้าสุนัขกัดกันเนี่ย สุนัขมันเลี้ยงแล้วมันเดือดร้อนก็กัดกันเองแล้ว ก่อกวนชาวบ้านเนี่ยมาร้องเทศบาลเนี่ย ถ้าโดยผมผมผมส่วนหนึ่งก็รับเรื่องไว้นะแต่ผมผมก็ไม่ได้สั่งเจ้าที่ไปดูเรื่องนั้นหรอก เดี๋ยวผมใช้ผู้ใหญ่บ้านไป นะเรามีเรามีวงกาแฟมีเพื่อนฝูงได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่หมู่นั้นอยู่แล้วอ่ะก็บอกเอาความรู้สึกสามารถส่วนตัวเนี่ยความรู้จักส่วนตัวผมก็บอกผู้ใหญ่บ้านบอกเฮ้ยไอ้นี่มันหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านเองไปจัดการในทางปกครองเองไปด่ามันก็ได้เองไปอะไรมันก็ได้หน้าที่เองหมดเลยนะบางคนผู้ใหญ่บ้านบอกเฮ้ยแล้วไปให้ผมไปทำไม ก็มึงเป็นผู้ใหญ่เองก็ต้องไปจัดการได้เพราะผู้ใหญ่บ้านไปด่าลูกบ้านได้นะ ไปห้ามไม่ให้เลี้ยงก็ได้ แต่เทศบาลคุณจะไปยังไงล่ะก็มันทะเลาะกันเองหน้าที่หน้าที่ผู้ใหญ่บ้านและหน้าที่เทศบาล สร้างความเข้าใจมันซะก่อนนั่นเองว่าถ้าหากว่าหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านก็โอนให้ผู้ใหญ่บ้านก็ไปช่วยทำแต่ถ้าหน้าที่ของเราเช่นร้องท่อตัน ท่อระบายน้ำตันเราไม่มีเครื่องมือเราก็ต้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นที่นี่ไม่มีไอ้ตัวดูดปฏิไอ้ตัวดูดสิ่งอะไรก็เรียกว่าของเหลวไอ้รถคันนึงตั้งสามสิบล้านเนี่ยเราไม่มี นะเราก็ต้องไปขอเทศบาลเมืองมาขอมานะเราก็ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายบ้างนะค่าเบี้ยเลี้ยงค่าน้ำมันเอาได้มาไปดูดให้หมู่บ้านดูดเสร็จเราต้องไปดูว่าสาเหตุปัญหาเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมมันถึงตันเกิดจากอะไรเป็นหลัก นะโดยมากที่มีการร้องเรียนมากที่สุดมักจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรใช่มากกว่าที่มีปัญหาก็คือว่า ผู้ที่ลงทุนทำหมู่บ้านจัดสรรมักจะหลบเลี่ยง ในเรื่องของการจดทะเบียนเป็นการจัดสรรตามกฎหมายส่วนใหญ่ไม่ถูกต้องพอไม่ถูกต้องขึ้นมาระบบสาธารณูปโภคมันก็ไม่ได้ถูกควบคุม พอไม่ถูกควบคุมแล้วเนี่ยท้องถิ่นควบคุมได้ต่อเมื่อว่า มายื่นขออนุญาตก็ควบคุมไปตามนั้นแต่เราไม่มีบุคลากรพอที่จะไปดูว่าเมื่อเขาทำหมู่บ้านเสร็จแล้วระบบระบายน้ำที่แท้จริงของเขาเนี่ย จะไหลไปลงที่ไหน โดยเฉพาะตำบลของเราที่นี่เยอะที่สุด ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาน้ำเสียได้อย่างไรเพราะขณะนี้หมู่บ้านจัดสรรที่เกิดขึ้นทั้งหลายเนี่ย ส่วนหนึ่งปล่อยลงลำห้วยส่วนหนึ่งก็มีถังบำบัดส่วนหนึ่งที่ผ่านมาในอดีตไม่มีเลย นะอันนั้นเนี่ยอันนี้ก็ก็จะต้องเป็นต่อต่อไปในแต่ละพื้นที่ก็จะคล้ายๆกันถ้าใครอยู่ชนบทหน่อยเรื่องนี้ก็จะน้อยลงแต่ถ้าเป็นเมืองและปัญหาจะตามมาเยอะ นะปัญหาร้องเรียนเรื่อง เกี่ยวกับทิ้งน้ำลงถนน คุณสร้างถนนเสร็จมันปล่อยน้ำลง นะมันมันมันรับจ้างสระผมก็มีตัดผมสระผมซักผ้า เอาน้ำลงถนน นะมีหลายแบบนะเยอะเลยบางประเภทรับจ้างค่าค่าสัตว์ขายแต่เวลาปล่อยน้ำปล่อยลงหน้าบ้าน เขาก็คิดว่าถนนนั้นเป็นที่ระบายน้ำนะอันนี้แก้ยากพอควรนะในทางหลักบางที่ก็ดื้อบางที่ก็ไม่ดื้อนะแต่เขาไม่ค่อยเชื่อเราให้ทำไงบางครั้งนะเราต้องใช้หาวิธีเอานะ ครับ
มีโลหะสองพันบน เข้ามาคุณผู้สนใจ